สวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องปทุมราชดั้มซิ่งครับ มื้อนี้ก็มาพ้อกับ SK200 มาร์คที่ครับ เพิ่นว่าเพิ่นสิย่างขึ้นไปไว้เทิงครับ มาฮอดหม่องนี้มันเป็นคลองน้ำครับ มันเป๋ลงครับ นี่ก็เพิ่นกำลังทำการนะครับ เอาดินแห้งไปใส่แท็กฝั่งทางนั้นครับ ฮองดินสูงไว้นะครับ หวาดเสียวครับ หวาดเสียว สวัสดีไปยังทีมงานนะครับ ของเสี่ยเอกเพิ่นนะครับ นี่ครับที่มันกำลังสไลด์ลงไปในหนองนะครับ นะครับ มารอชมกันต่อไปครับพี่น้อง โอ้ <laughs> เพิ่นจะเอาขึ้นทางพี้วะ รอชมครับ รอชมครับ ขอให้ขึ้นได้ครับ เป็นกำลังใจให้ครับ โอ้ โอ้ โอ้
โอ้ ยังเปียกไปเลย
ถือว่าเฮ็ดยากนะพี่น้อง เพราะว่าเอาดินมาฮองแล้วมันก็สไลด์ลงน้ำครับ โอ้ เห็นแล้วใจสั่นเลยพี่น้องเอ้ย มาชมกันต่อครับพี่น้อง โอ้ ว่าหันพ้นหัวใจหายเลยครับ แบบว่าเพิ่นกำลังขึ้นมา เอาแขนมาดึงฝั่งนี้ครับ พ้นหัวใจหายแทนคนขับเลยพี่น้องเอ้ย เอาใจซอยกันต่อไปครับ นี่เพิ่นก็กำลังเอาดินมาไว้ฝั่งทางหนองได้หลายครับ เพื่อที่จะบ่ให้มันทรุดลงไป นี่ก็อยู่ที่หนองช้างใหญ่ครับ หน้างานหนองช้างใหญ่ หามาลุ้นกันต่อครับ ว่าจะขึ้นได้หรือบ่ได้ครับ แต่ว่าเพิ่นก็ต้องเอาขึ้นให้ได้ล่ะครับ แท็กอีกข้างหนึ่งก็จมครับ จมอยู่คลอง ว่าคลองนี่เพิ่นเป่งน้ำลงไปครับ เอาใจซอยใจลุ้นกันต่อไปครับพี่น้อง กลับมาติดตามชมกันต่อครับ กับเจ้ามาร์คที SK 200 ลำบากครับพี่น้องเอ้ย เฮ็ดงานหน้าฝน จักสิเจออุปสรรคอิหยังแหน่ มากมายต่อมากมาย คลิปนี้ก็เอาไว้พ้อกันคลิปหน้าครับ ลากับพี่น้องกันไปส่ำนี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ